สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ พบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พล ฅนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนข้ามไปยังฝั่ง สปป.ลาว ด้วยเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่บ้านกาเฟนะครับ เมืองท่าแตง แขวงเซกอง สปป.ลาวครับ ไปดูรถไถดัดแปลงอีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งช่างทางฝั่ง สปป.ลาวครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ารถไถดัดแปลงคันนี้ของช่างต่ายนะฮะ ช่างต่ายเมืองท่าแตงเซกองจะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะ ถ้าท่านใดที่อยู่ทาง สปป.ลาวนะฮะ ก็มีตัวเลือกให้อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สำหรับช่างทีมของพรรธน์พล ฅนรากหญ้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมกันกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมจะขึ้นหน้าจอ เผื่อ FC ท่านใดที่อยู่ทาง สปป.ลาว อยากจะโทรสอบถาม อยากจะติดต่อ ติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆ กันเลยครับ สบายดี บาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ พบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พล ฅนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนข้ามไปยังฝั่งลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สบายดีครับ FC ทางฝั่งลาวด้วยนะครับ วันนี้พรรธน์พลมีตัวเลือกให้กับพี่น้องทางฝั่งลาวอีกหนึ่งช่างนะครับ นี่คือฝีมือของช่างต่ายนะครับ ช่างต่ายบ้านคาเฟ่